สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมภานุพลเสาเหียนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำการรีวิว Google Sites นะครับผมที่สามารถนำไปสร้างเป็นเว็บไซต์ของตัวเองได้ หรืออาจจะนำมาเป็น เว็บไซต์ที่เป็นสื่อการเรียนการสอนในชั้นเรียนสำหรับคุณครูหลายๆ คนได้นะครับ โดยที่ Google Sites เนี่ยก็สามารถทำให้เราออกแบบเว็บไซต์เป็นของตัวเองได้ ถึงแม้ว่าเราจะเขียนโค้ดไม่เป็นก็ตามนะครับ เราก็สามารถใช้เว็บไซต์สำเร็จรูปตัวนี้ในการสร้างเว็บไซต์ขึ้นมาได้นะครับผมว่าแล้วเราก็จะมาดูกันเลยนะครับว่าด้านในของเว็บไซต์เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างครับผม อันดับแรกนะครับเราก็จะมาที่หน้าต่างของ Google นะครับ แล้วก็จะค้นหาคำว่า Google Sites เข้าไปนะครับผม นี่นะครับพอเราเข้ามาแล้วเราก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของ Google Sites นะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาสู่หน้าต่างนี้นะครับ โดยการล็อกอินเข้ามาในระบบครับ จะเป็นอีเมลองค์กร อีเมลมหาลัย หรือว่าเป็นอีเมลส่วนตัว อีเมลสถานศึกษาก็ได้ครับในการล็อกอินเข้ามาใช้งานนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วเราก็จะพบกับหน้าตาของ Google Sites แบบนี้นะครับ ซึ่งเป็น Google Sites แบบใหม่นะครับ ถ้าใครต้องการใช้แบบคลาสสิกก็สามารถย้อนกลับไปใช้แบบ Classic Sites ได้นะครับผม ซึ่งในวันนี้เราจะมารีวิวตัวของ Google Sites แบบใหม่นะครับผม เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ถ้าครูท่านไหนที่ยังไม่มีไอเดียนะครับ ว่าจะสร้างเว็บไซต์รูปแบบไหน เขาก็มีตัวสำเร็จรูปมาให้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีไอเดียว่าจะสร้างแบบไหนเราก็สามารถเลือกรูปแบบสำเร็จรูปที่เขามีให้ได้นะครับ นี่ตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะ เข้าไปให้ดูสักหนึ่งอันนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วเราก็จะ พบกับหน้าต่างประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถเข้าไปแก้ไข ข้อความในส่วนต่างๆได้เลยนะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นตัวสำเร็จรูปที่เขาทำไว้แล้วนะครับผม อาจจะเป็น ชั้นเรียนนะครับ เราก็สามารถปรับแต่งตัวอักษรตัวหนังสือเราได้นะครับ จัด กึ่งกลางจัดอะไรได้ ตามรูปแบบเลยนะครับผม ใส่เส้น ทำตัวหนาตัวเอียงได้นะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับในส่วนที่เป็นเว็บไซต์สำเร็จรูป เราก็สามารถเพิ่มรูปภาพต่างๆได้เลยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่มีไอเดียหรือว่า อยากจะลองเข้ามาใช้งานก็สามารถเข้าไปดูเว็บไซต์สำเร็จรูปที่เขาทำไว้ให้เป็น pattern ได้นะครับ เป็น template ได้นะครับผม แต่วันนี้เราจะมาทำการรีวิวการสร้างเว็บไซต์ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ด้วย Google Sites ว่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับผมเราก็จะมาตรงนี้เลยนะครับ ก็คือสร้าง blank นะครับ อันใหม่นะครับ สร้างอันใหม่ขึ้นมาเลย พอเราเข้ามาในส่วนของ หน้าต่างในการสร้างเว็บไซต์นะครับ เราก็จะพบกับเครื่องมือต่างๆ มากมายนะครับผม เราก็จะเห็นส่วนแรกที่เขาโชว์ให้ดูนะครับ ก็คือส่วนของ Banner หรือว่าส่วนของหัวเว็บไซต์ของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งตรง Banner เนี่ยเราก็สามารถแก้ไขข้อความได้เลย แล้วก็สามารถเลือกได้นะครับ ว่าเราจะเปลี่ยนรูปภาพไหมว่ารูปภาพด้านหลังเนี่ยเราจะเป็นรูปภาพอะไรนะครับผม หรือเราสามารถเลือกได้นะครับว่าแบนเนอร์ของเราเนี่ยเราอยากจะให้มันมีขนาดใหญ่ไหมอยากจะให้มันมีขนาดที่เล็กลง หรือว่าขนาดที่เป็นขนาดมาตรฐาน หรือเราจะใส่แค่ข้อความโดยไม่มีรูปภาพด้านหลังก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะสาธิตตัวแบนเนอร์ที่เป็นขนาดปกตินะครับผม แล้วก็รูปภาพเราก็สามารถเลือกได้นะครับ ว่าเราจะอัปโหลดหรือว่าเราจะเลือกรูปภาพจากที่ต่างๆนะครับ อย่างตรงนี้นะครับเขาก็จะมีรูปภาพที่เป็นสต็อกไว้ให้เราแล้วนะครับ ว่าเราสามารถเข้าไปเลือกใช้ได้นะครับ อย่างตรงนี้ก็อาจจะลองเลือกดูสักหนึ่งรูปนะครับเป็นรูปนี้แล้วกันนะครับผม นี่ครับเมื่อเราเลือกรูปภาพมาแล้วนะครับเขาก็จะมีการปรับให้มันอ่านง่ายขึ้นนะครับ ถ้าตัวหนังสือเรามันกลมกลืนกับรูปภาพเขาก็จะมีระบบอัตโนมัติในการปรับให้มันอ่านง่ายขึ้นนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับผมแล้วก็ใส่ข้อมูลลงไปเลยนะครับ เราอาจจะเป็นส่วนของชั้นเรียนออนไลน์นะครับ เรียนออนไลน์นะครับผม นี่เราก็ได้ในส่วนของแบนเนอร์แล้วครับผม แต่ว่าในส่วนของตัวอักษรภาษาไทยอาจจะยังไม่มีฟอนต์ที่หลากหลายรองรับนะครับ ถ้าตรงนี้ใครอยากจะให้เว็บไซต์ของเราเนี่ยมีความสวยงามเราก็อาจจะใช้เป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับผม อาจจะเป็น classroom นะครับ ซึ่งตัวฟอนต์ภาษาอังกฤษเนี่ยตรงนี้เราก็สามารถเลือกได้นะครับ ว่าเราจะให้เป็นตัวอักษรแบบ headline แบบ sub headline หรือว่าแบบ small text นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะเลือกเป็น headline นะครับ เป็น title นะครับ ส่วนตัวอักษรภาษาอังกฤษก็มีให้เลือกมากมายนะครับ แต่ว่าตัวอักษรภาษาไทยเนี่ยก็จะยังไม่มีหลากหลายนะครับ มีแค่แบบเดียวให้ใช้นะครับ เท่าที่ผมสังเกตดูนะครับ แล้วเข้านี่ครับผมก็จะเลือกนี่ครับ ผมก็จะเลือกตัวอักษรภาษาอังกฤษ เป็นคำว่า classroom เป็นส่วนของแบนเนอร์ของเรานะครับ ก็สวยงามครับผม ตัวอักษรถ้าเราอยากได้ใหญ่กว่านี้เราก็สามารถพิมพ์ได้นะครับ ว่าเราอยากได้ตัวอักษรขนาดไหนนะครับ อาจจะเป็นตัวอักษร 100 นะครับ ก็จะตัวใหญ่ขึ้นมาครับผม แต่ส่วนนี้ผมจะใช้ 72 นะครับ น่าจะกำลังดีครับผม ส่วนต่อมานะครับก็คือเว็บไซต์ของเราเนี่ยอาจจะยังไม่มีชื่อ เราก็อาจจะใส่ชื่อเว็บไซต์ลงไปได้นะครับ จะใส่ตรงนี้หรือจะใส่ตรงนี้ก็ได้นะครับผม ซึ่งมันจะลิงก์กันนะครับ ตรงนี้ผมจะใส่เป็น ชื่อเว็บไซต์ของเรานะครับ เป็นภาษาอังกฤษว่า online learning นะครับ สังเกตได้ว่ามันจะลิงก์กันนะครับกับส่วนตรงนี้นะครับ เมื่อเราได้แถบ Banner หรือว่าได้หัวเว็บไซต์แล้วนะครับ ต่อไปก็คือเป็นส่วนของเนื้อหาหรือว่าส่วนด้านในของเว็บไซต์นะครับ ว่าเราจะใส่อะไรลงไปใส่เนื้อหาอะไรให้ผู้เรียนของเรานะครับ เราก็สามารถเลือกได้นะครับ จากเครื่องมือ Insert นั่นเองนะครับผม ซึ่งเครื่องมือ Insert เนี่ยก็จะมีเครื่องมือมากมายหลากหลายเลยนะครับ ให้เลือกใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก Google Doc Google Slide Google Sheet เราก็สามารถนำมาใส่เข้าไปในส่วนของเนื้อหาเว็บไซต์ของเราได้นะครับ อาจจะเป็นการใส่ข้อความเฉยๆก็ได้นะครับ ถ้าเราอยากจะใส่ข้อความอาจจะเป็น welcome นะครับ นี่ครับตัวอักษรของเรานะครับ ตรงนี้นะครับต่อมาก็คือส่วนของรูปภาพเราก็เลือกได้นะครับ ว่าเราจะเลือกมาจาก Google Drive เลือกมาจากสถานที่ต่างๆ หรือเราจะอัปโหลดรูปภาพขึ้นมาเองก็ได้นะครับ นี่นะครับ อย่างตรงนี้เราก็สามารถอัปโหลดได้นะครับ ว่าเราจะเลือกรูปภาพต่างๆลงไปนะครับ ตัวอย่างนะครับ ผมอาจจะอัปโหลดรูปนี้ลงไปนะครับผม เรารอสักครู่นะครับ นี่ครับผมแล้วก็สามารถจัดตำแหน่งได้นะครับ ตามความสวยงามที่เราต้องการนะครับผม นี่คือในส่วนของการเพิ่มรูปภาพนะครับ ต่อมาก็คือส่วนของฝังโค้ดนะครับสำหรับส่วนไหนที่เราอยากจะมีการฝังโค้ดลงไปนะครับ หรือว่าเราอยากลิงก์ URL นะครับ เข้าไปเราก็สามารถทำได้นะครับ ต่อมาคือส่วนของ Drive นะครับ ซึ่งก็สามารถลิงก์ส่วนต่างๆเข้ามาอยู่ในเว็บไซต์ของเราได้นะครับผม ในส่วนของ Content Block นะครับ ผมก็สามารถนำมาใช้งานได้เป็นเหมือนเป็นส่วนสำเร็จรูปที่เขาทำไว้นะครับ เราก็สามารถไปเอาของเขามาใช้งานได้นะครับ แล้วก็มาแก้ไขข้อความแก้ไขรูปภาพของเรานะครับ อย่างตัวอย่างผมก็จะเลือกอันนี้มานะครับ ก็จะเป็นบล็อกมาให้เราเลยนะครับ เราก็สามารถเพิ่มรูปภาพได้นะครับ เราอาจจะ select image หรือว่าเราจะอัปโหลดรูปภาพก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปภาพที่เราใส่เข้ามานะครับ ก็จะมีการปรับให้พอดีได้นะครับผม แล้วแต่ความชอบของเราเลยนะครับ ว่าเราจะปรับรูปแบบไหนนะครับ ตรงนี้ตัวอักษรเราก็สามารถแก้ไขข้อความได้นะครับ อาจจะเป็นชื่อครูผู้สอนหรือเป็นรายละเอียดต่างๆก็ได้นะครับผมผมจะใส่เป็นชื่อครูผู้สอนนะครับ ชื่อครูผู้สอนลงไปนะครับผม นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สามารถเลือกใช้ Content Block ได้ตามความสะดวกของเราเลยนะครับ ว่าเราอยากจะจัดเว็บไซต์ของเรารูปแบบไหนนะครับต่างๆนะครับ ต่อมาก็คือส่วนของฟังก์ชันเสริมต่างๆ ที่เราสามารถนำเข้ามาแทรกได้นะครับ ก็มีหลากหลายนะครับสำหรับครูคนไหนหรือว่าผู้ที่สนใจคนไหนอยากจะลองใช้งานดูก็สามารถเข้าไปลองใช้งานได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มนะครับ ปุ่มที่เราสามารถใส่ชื่อปุ่มลงไปได้นะครับ อาจจะเป็น วิชาสังคมก็จะมีส่วนของรายวิชาย่อยนะครับ อาจจะเป็นวิชาหน้าที่พลเมืองนะครับ วิชาหน้าที่พลเมืองนะครับผม ตรงนี้ก็สามารถลิงก์ได้นะครับว่าเราจะให้กดปุ่มนี้แล้วก็ลิงก์ไปยังหน้าไซต์อีกหน้าหนึ่งก็ได้นะครับผม ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายในส่วนต่อไปนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็อาจจะใส่เป็นรูปภาพแบบหมุนนะครับ เราอาจจะเป็นการอัปโหลดไฟล์ขึ้นมานะครับ เป็นรูปภาพแบบหมุน พอเราอัปโหลดเข้าไปก็จะมีประมาณนี้นะครับ โดยเราสามารถตั้งค่าได้นะครับ ว่ารูปภาพแบบหมุนเนี่ยเราจะให้มันหมุนแบบไหนนะครับ นี่นะครับ รูปภาพแบบหมุนของเรามันก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นว่ารูปภาพเนี่ยไม่ได้มีรูปภาพเดียวนะครับ เป็น 3 รูปภาพที่ซ้อนอยู่ในภาพนี้นะครับ เว็บไซต์ของเราเนี่ยพอเราจะใช้งานจริงเนี่ยมันจะมีหน้าตาเป็นยังไงเราก็สามารถ เลือก preview ได้นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นส่วนของการ preview ที่จะทำให้เราสามารถดูได้ว่าเว็บไซต์ที่เราทำมาเนี่ยมันจะมีรูปร่างลักษณะหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นเว็บไซต์ที่ ผมได้ทดลองทำมานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือในส่วนของรูปภาพหมุนนะครับ ก็คือภาพมันก็จะสไลด์ไปตาม ภาพที่เรามีนะครับ นี่เราอาจจะคลิกเลือกได้นะครับ ว่าเราอยากให้มันไปภาพต่อไปอะไรประมาณนี้ครับ หรือว่าถ้าเราปล่อยมันไว้เฉยๆมันก็จะหมุนไปเองตามอัตโนมัติของมันนะครับ ในส่วนของมุมขวาล่างเราก็จะสังเกตเห็นนะครับว่าการแสดงผลของเราตอนนี้มันเป็นการแสดงผลในจอของอุปกรณ์ PC อุปกรณ์แล็ปท็อปนะครับ เราสามารถเลือกดูได้นะครับว่า เราจะแสดงผลในรูปแบบไหน ในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของแท็บเล็ตนะครับ ถ้าเราดูในแท็บเล็ตหรือiPad หรือว่า Samsung Tab อะไรประมาณนี้นะครับ มันก็จะแสดงผลออกมาประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็อาจจะทำให้ตัวหนังสือเราเนี่ยมัน ล้นขอบออกมาได้ แล้วก็อาจจะปรับให้มันเหมาะสมนะครับ เพื่อให้เว็บไซต์ของเราเนี่ยดูสวยงามมากขึ้นนะครับผม ต่อมาเราก็อาจจะเป็นการแสดงผลในมือถือก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม นี่คือในส่วนของการ insert เข้าไปนะครับ ว่าเราจะ insert อะไรหรือเราจะใส่ map เข้าไปก็ได้นะครับ ว่าที่อยู่ของเราเนี่ยมันอยู่ ที่ไหนนะครับ เรา ก็เลือกได้นะครับ อย่างตรงนี้ผมก็จะเลือกเป็น ขอนแก่นนะครับผม อาจจะเลือกเป็นแถวๆมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ นี่นะครับเราก็เลือกได้เลยนะครับ เลือกแผนที่ลงมาใส่ในเว็บไซต์ของเราก็ได้นะครับ อย่างตรงนี้ผมจะเลือกเป็นมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ เราก็สามารถเพิ่มข้อความเข้าไปได้นะครับ ตรงนี้อาจจะเขียนว่า ขอนแก่น University นะครับ นี่ครับผมเราก็สามารถตกแต่งเว็บไซต์ของเราได้ตามสะดวกนะครับผมนี่ก็คือส่วนต่างๆที่สามารถ insert ลงไปได้นะครับ และในส่วนต่อมาก็คือส่วนของเพจนะครับเพจก็คือหน้าเว็บไซต์ที่เราสามารถสร้างขึ้นมาได้นะครับเราอาจจะมี เพจหลักหน้านี้เป็นหน้า Home ครับผมอย่างที่แสดงอยู่ตอนนี้ก็คือหน้า Home นะครับเราสามารถ add เพจเข้าไปได้นะครับ นี่ครับเพิ่มเพจใหม่แล้วก็สามารถตั้งชื่อเพจขึ้นมาได้เลยนะครับซึ่งตรงนี้ในการตั้งชื่อเราก็สามารถตั้งได้ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับผม อย่างตรงนี้ผมจะใส่เป็น รายวิชาย่อยของสังคมนะครับอาจจะเป็น ประวัติศาสตร์นะครับผมเป็นภาษาไทย เสร็จแล้วเราก็ กดสร้างนะครับผม เราก็จะสังเกตเห็นว่าด้านบนก็จะมีแถบคำว่าประวัติศาสตร์ขึ้นมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นหน้า Home หน้า Home ก็คือหน้าแรกที่เราสร้างไว้นะครับ หน้านี้ก็เป็นประวัติศาสตร์นะครับยังไม่มีเนื้อหานะครับผมซึ่งตรงนี้เราก็สามารถสร้างเพิ่มขึ้นมาได้นะครับว่าเราอยากได้เป็นรายวิชาอะไรบ้างอาจจะเป็น ศาสนานะครับผมเป็นศาสนานะครับผม ตรงนี้หน้านี้อาจจะเป็นศาสนานะครับเราก็สร้างเข้าไปนะครับเราก็จะเห็นว่ามันก็จะขึ้นมาเป็น ตัวเลือกด้านบนนะครับที่เราสามารถเลือกได้นะครับผมแล้วถ้าเราอยากเห็นเนี่ยว่าเอ๊ะ ถ้ามันไปอยู่ใน มุมมองของคนดูเว็บไซต์ของเราเนี่ยมันจะปรากฏแบบไหนนะครับเราก็สามารถกดที่ Preview ตรงนี้ดูได้เลยนะครับ นี่เราก็สังเกตเห็นว่า นี่เราก็จะสังเกตเห็นว่าด้านบนเนี่ยก็จะมีเมนูให้เลือกนะครับผมเราก็สามารถคลิกเข้าไปได้นะครับ เราก็สามารถสร้างได้นะครับซึ่งส่วนต่อมาเราสามารถสร้างเป็น หน้าย่อยลงไปได้อีกนะครับอย่างตรงนี้มันเป็นรายวิชาใช่ไหมครับถ้าหากว่าเราไม่อยากให้มันมาเป็นแถบหลายๆแถบด้านบนนะครับเราก็สามารถ สร้างให้มันเป็นหน้าย่อยได้นะครับเดี๋ยวตรงนี้ผมจะทำให้ เป็นหน้าหลักที่เขียนว่าหน้ารายวิชานะครับ รายวิชาต่างๆนะครับผมก็สร้างขึ้นมาได้เลยนะครับ นี่ก็จะปรากฏขึ้นมาเป็นส่วนของรายวิชาต่างๆนะครับ วิชาต่างๆนะครับตรงส่วนของประวัติศาสตร์หรือ ศาสนาเนี่ยถ้าเราอยากจะทำให้มันเป็นหน้าย่อยนะครับเราก็ สร้างในส่วนของ sub page ขึ้นมาครับก็คือเราไปที่หน้ารายวิชานะครับผมเลือกไปที่จุด3จุดตรงนี้แล้วก็ add sub page นะครับก็คือเป็นการสร้างหน้าย่อยนะครับตรงนี้ผมก็จะให้เป็นประวัติศาสตร์นะครับผม ก็สร้างไปนะครับมันก็จะขึ้นมาเป็นหน้าย่อยนะครับก็จะปรากฏตรงนี้นะครับตรงลูกศรลง แล้วก็จะเห็นคำว่าประวัติศาสตร์นะครับ แล้วก็จะเห็นครับว่าประวัติศาสตร์นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็สามารถเพิ่มได้อีกนะครับ เพิ่มหน้าย่อยเข้าไปอาจจะเป็นศาสนานะครับผม ก็กดสร้างนะครับ นี่ก็จะเห็นว่ารายวิชาต่างๆของเราก็จะมีประวัติศาสตร์มีศาสนานะครับ เราก็สามารถเพิ่มได้มากกว่านี้อีกนะครับ ในส่วนนี้เราสามารถทำให้มันลิงก์กันได้นะครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าหากว่าผมต้องการจะ เอาศาสนามาใส่ตรงนี้นะครับ นี่ religion นะครับ เป็นศาสนา วิชาศาสนานะครับ ใส่ลงไปนะครับ ตรงนี้ผมอาจจะเป็นประวัติศาสตร์นะครับ แล้วก็สามารถหารูปภาพต่างๆมาใส่นะครับ เป็นประวัติศาสตร์ ตรงนี้ก็จะเป็นประวัติ ศาสตร์นะครับผม รูปภาพนี้เราก็สามารถทำให้มันลิงก์ไปยังหน้าประวัติศาสตร์ แล้วก็หน้าศาสนาที่เราทำไว้ได้นะครับ โดยการคลิกไปที่รูปภาพครับผม แล้วก็มันจะมีแถบด้านบนนะครับ คลิกไปที่รูปภาพก็จะมีแถบด้านบนปรากฏขึ้นมานะครับ เป็นการ crop รูปภาพนะเป็น uncrop เป็น insert link นี่ครับ ตรงนี้เป็น insert link แล้วก็สามารถ ลิงก์ไปได้นะครับ ว่าเราต้องการให้มันลิงก์ไปยัง หน้าไหนของเรานะครับ หรือว่าเราอาจจะ ลิงก์ไปที่ URL อื่นก็ได้นะครับผม ในส่วนนี้ผมก็จะให้มันลิงก์ไปที่ศาสนานะครับผม แล้วก็ กดใช้งานไปนะครับ มันก็จะลิงก์ไปที่ศาสนานะครับ เดี๋ยวเราจะได้ไป preview ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้เราก็จะให้ ลิงก์ไปที่หน้าประวัติศาสตร์นะครับ ก็กด apply ไปนะครับผม ทีนี้เราก็จะมาดูเว็บไซต์ของเรากันนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าแรกนะครับ ถ้าหากว่ามีคนเข้ามาดูเว็บไซต์ของเรา หรือว่านักเรียนของเราเข้ามาดูเว็บไซต์นะครับ แล้วเขาก็จะสามารถ คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ ในรูปภาพ พอคลิกเข้าไปปุ๊บ มันก็จะลิงก์กับหน้าศาสนาเลยนะครับ นี่ครับ หรือว่าอาจจะลิงก์กับหน้าที่เป็นประวัติศาสตร์เลยนะครับ ตรงนี้พิมพ์ผิดนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม ซึ่งการลิงก์ก็สามารถลิงก์ได้ทั้งหน้าไซต์ที่เราสร้างขึ้นมาเอง แล้วก็อาจจะเป็นการลิงก์ไปที่ URL อื่นก็ได้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม ต่อมานะครับ ถัดจากส่วนของเพจนะครับ ก็จะเป็นส่วนของธีม เราก็สามารถเลือกธีมของ เว็บไซต์เราได้นะครับ ว่าเราจะเป็นธีมสีไหนนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวอักษรแบบไหนนะครับ อันนี้แบบ อริสโตเติลนะครับ อันนี้ต่อมานะครับ ก็จะมีกรอบมีอะไรใส่เข้าไปนะครับ ก็จะเป็นธีมที่สำเร็จรูปมาให้เรานะครับ ใครชอบธีมไหนก็สามารถเลือกได้นะครับ หรือเราจะเลือกแบบ Simple ก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถเลือกธีมสีได้ด้วยนะครับ นี่อย่างตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวอักษรจะมีสี นี่ครับ อย่างตรงนี้ก็จะเป็นตัวอักษรก็จะเปลี่ยนสีไปตามธีมที่เราเลือกนะครับ สีม่วง สีดำ สีน้ำเงินนะครับผม ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ครับผม ซึ่งเราก็สามารถแชร์เผยแพร่ออกไปได้นะครับ โดยการกดเผยแพร่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถเลือกได้ด้วยนะครับ ว่าเราจะเผยแพร่ออกไปให้โลกภายนอกได้เห็นเลย หรือว่าเราจะเผยแพร่เฉพาะบุคคลให้แค่นักเรียนของเราเห็นก็ได้นะครับ ถ้าเราอยากจะให้บุคคลภายนอกเห็นเราก็สามารถเผยแพร่ได้เช่นกันนะครับผม ต่อมานะครับผมก็จะได้โชว์ในส่วนที่เป็นเว็บไซต์ที่ผมได้ทำขึ้นมาก่อนหน้านี้นะครับ ว่าเราสามารถทำในรูปแบบออกมาประมาณนี้ก็ได้นะครับ ตรงแถบ Banner นี่เราก็สามารถ insert รูปภาพจากภายนอกได้นะครับ ตรงนี้ผมก็ได้ไปสร้างมาใน Canva นะครับ ก็นำมาใช้เป็น Banner ของเรานะครับ แล้วก็เป็นตัวอักษรต่างๆนะครับ เป็นภาษาอังกฤษ Welcome to online class นะครับผม แล้วก็สามารถเพิ่มวิดีโอได้นะครับ จากตรงที่เป็น insert นะครับ สามารถ insert วิดีโอได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นวิดีโอคณะศึกษาศาสตร์นะครับ มหาวิทยาลัยขอนแก่นของเรานะครับผม ตรงนี้ก็สามารถแทรกแผนที่ที่ผมได้สาธิตไปนะครับ เป็นแผนที่ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นรายวิชาต่างๆนะครับ ที่เราอาจจะเป็นครูผู้สอนนะครับ แล้วก็สามารถกดเข้าไปได้นะครับ ก็จะเป็นส่วนของรายวิชาต่างๆนะครับผม ผมก็ไม่ได้ใส่รายละเอียดลงไปนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่คือในส่วนของเว็บไซต์ที่เราสามารถสร้างได้นะครับ แล้วก็สามารถเผยแพร่ได้นะครับ นี่ก็คือในมุมมองแบบมือถือนะครับ เราก็สามารถดูได้นะครับ ว่ามือถือก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ Google Sites ซึ่งครูท่านไหนที่มีความสนใจ อยากจะนำไปสร้างเป็นสื่อการเรียนการสอนก็สามารถนำไปสร้างได้นะครับ หรือจะเป็นบุคคลอื่นๆที่มีความสนใจนะครับ ก็สามารถนำไปสร้างเป็นเว็บไซต์ส่วนตัวเว็บไซต์ต่างๆได้เช่นกันครับผม สำหรับวันนี้การรีวิว Google Sites ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ขอขอบคุณและสวัสดีครับ